เอาดินสอหักแล้ว งั้นเหลาเลย ใช้เจ้านี่ก็ได้นะ ใส่ฟอยล์แล้วก็ใส่โลโก้ มันจะได้อยู่ได้นานๆไง ดินเนอร์แสนอร่อยเสิร์ฟแล้วจ้า เฮ้ยกลับบ้านมาแล้ว เฮ้ยฉันกลับมาแล้วเอ้าไม่มีใครอยู่เหรอเอ้ยเหมือนเดิมเลยสินะ เฮ้ยโอเคกินข้าวเองก็ได้แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอ๋อใครโทรมาฮัลโหลสวัสดีค่ะอ๋อโอเคค่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะกำลังจะกินข้าวอยู่แล้วค่ะทุกอย่างโอเคเลยบ๊ายบาย โอเคอิ่มแล้วสิ ว้าวดูเท่จุงเบย งั้นเดี๋ยวเราจะมาแปลงโฉมกันก่อนนะ ว้าวตาสีม่วงงั้นก็มาใส่รายละเอียดให้สวยงาม สวยจัง เอ๊ะใช้ทรงไหนดี อ้าว ponytail เหมือนกับหูเลย น่ารักดีนะอ๋อจะต้องมีเสื้อผ้านี่นะ เย้ได้แล้วได้แล้ว เหมือนจะมีอะไรขาดไปฮะอ๋อจริงด้วยเราจะต้องใช้เข็มขัด สิ่งสุดท้ายรองเท้ายังไงล่ะจูดี้จ๋าได้เวลาออกไปปฏิบัติการแล้วนะ ในทุกๆวันพวกอาชญากรจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เฮ้ยนี่ได้ข่าวว่าโจ๊กเกอร์กลับมาอยู่ที่เมืองแล้วหรือยัง นี่เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ ทำยังไงถึงจะได้กลายเป็นวายร้ายเหมือนพวกนาย ก็พวกเราเกิดมาชั่วยังไงล่ะ ฉันเองก็กำลังหาทางหาเงินอยู่พอดี ไม่จริงนะ นี่คือรังกบดานของคนชั่วเหรอ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ นี่คือตำรวจอ๋อแย่แล้วหนีก่อนเร็ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ นายโดนจับแล้วอะเฮ้ยฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะ แล้วพวกนั้นเป็นใครไปอยู่ที่ไหนล่ะ น่าจะวิ่งไปทางโน้น อย่างนั้นเหรอขอบใจมากนะ สิ่งที่สำคัญก็คือได้เงินกลับมาแล้ว ใหญ่นั่นเชื่อเราเฉยเลย เอาผ้าหนังมา เราจะตัดให้เป็นเส้นเลย จากเย็บผ้าอยู่ไหน อ่าฮะเสร็จเรียบร้อยติดโลโก้ตำรวจ ถ้าเกิดว่ามีเจ้าตราเนี่ยแล้วก็ใครๆก็รู้เธอคือตำรวจยังไงล่ะโห รถผ่านไปผ่านมาเยอะจังเลย รถยนต์รถบัสมอเตอร์ไซค์พลุกพล่านไปหมด โอ้ยแล้วฉันจะข้ามถนนยังไงกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวหนูช่วยเองนะคะหนูเป็นตำรวจ โอ้โหนี่เธอ show off หรือเปล่า เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> ได้ผลจริงด้วย เร็วเข้าค่ะคุณยาย โอ้ยขอบใจนะ เราจะต้องใช้กระดาษเยอะๆงั้นก็มาต่อกันได้เลย ห่อด้วยกระดาษ เหมือนไม้แล้วหรือยังอะ ใส่ด้านบน โอ้วางของได้เยอะเชียวล่ะ เย้ถ้ามีเจ้านี่แล้วจะทำให้ผักของเราขายดีขึ้น ฉันต้องรีบไปแล้วนะ
เธอเนี่ยตั้งใจทำงานจังเลยนะแต่ว่าเธอไม่อยากจะอยู่ที่สาขานี้อีกแล้วเหรอ
ฉันมีอย่างอื่นจะต้องไปทำแปลกจังเลยฉันก็นึกว่าเธออยากจะเป็นตำรวจซะอีก
นั่นน่ะสิ
เป็นตำรวจมันก็ดีแต่ว่าช่วยพ่อแม่ขายของเนี่ยมันดีกว่านะทุกอย่างเราปลูกเอง เชิญเลยค่ะเชิญเลย สวัสดีค่ะรับอะไรดี ขอซุกินี่แล้วก็มะม่วงค่ะ ได้เลยค่ะ
Thank you.
ทำไมเงียบจังเลยเฮ้หรือว่าเราจะคิดผิดอ่ะโอ้ไม่มันไม่ใช่ทางสายฉันฉันเคยฝันอยากจะเป็นตำรวจอยู่เสมอเลยไม่ฉันต้องกลับไปเป็นตำรวจ ลองเลือกสีดินเบาก่อน อันนี้แล้วกันมาปั้นให้เป็นก้อนนะ เอสกิโม เราจะนวดแป้ง เสียบไม้เป็นรูปเขาทีนี้ก็เคลือบให้มันน่ากินเป็นใครจะปฏิเสธได้ลงกันล่ะ นี่นายวางแผนชั่วร้ายอีกแล้วใช่ไหม
โธ่ก็ฉันเห็นแนวธุรกิจนี่นะของอร่อยๆแบบเนี้ยจะปล่อยให้หลุดมือได้ยังไง ฉันเนี่ยมันจีนเนี่ยสุดๆไปเลยในที่สุดเราก็จะได้นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็นับเงินรอเราก็ต้องละลายเจ้าไอศครีมนี่รองด้วยขวดแล้วเราก็ต้องทำให้ไอศครีมเนี่ยกลายเป็นไม้เล็ก
ๆอ๋อฉันรู้แล้วมีที่เย็นๆอยู่นะ
ดูดิไม่เบา มาเร็วเข้าเชิญเลยครับเชิญเลยของอร่อยๆเชิญเลยครับ
อ๋อไม่จริงนะ นี่มากันเต็มเลย
อ่าฮะ ในที่สุดก็ได้เงินมาแล้วล่ะ
ไหนลองเอาผ้ามาสิ งั้นเราก็ตัดให้เป็นรูปแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ปีกหมวก สวยดีจัง แล้วก็ใส่ตราตำรวจ นี่ไง ใส่เลนส์เข้าไป แว่นตาดูดีมากเลยตำรวจคนไหนก็ต้องมีเซตนี้
เขาประกาศรายชื่อผู้ที่ทำผลงานได้ดีให้กับกรมตำรวจของเรานิกไวลส์
โอ้โหนี่นายมียูนิฟอร์มแล้วเหรอ
เธอน่ะทำได้ดีมากเลยนะนิก
เย้ตำรวจนิกหล่อจังเลย
ได้เวลาที่เราจะต้องไปแล้วล่ะ เพราะว่าตำรวจอย่างฉันต้องไปจับผู้ร้าย
แผ่นสไตโรโฟมมาได้ไง เอามาปั้นเลย จากนั้นก็ระบายสี ใส่เลโก้ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็สอดเชือกเข้าไปทีนี้นิกกับจูดี้ก็สามารถถ่ายรูปได้แล้วเลยนะ จูดี้และนิกออกมาปิกนิกข้างนอก ว้าวสวยจังเลย
ฉันอยากจะจดจำช่วงเวลานี้ไปตราบนานเท่านานมาถ่ายรูปกันดีกว่านะ เฮ้ดูสิ
ว้าวสวยจังงั้นเราก็มาถ่ายรูปที่ปารีสกันต่อนะ
Hi there.
สวัสดีครับผมน่ะเป็นช่างกล้องเก่าให้ผมถ่ายรูปให้ไหม อ๋อดีเลย รูปได้แล้วนะครับ
อ๋อสวยจังเลยนิก
ขอบใจมากเลยนะแอนโตนิโอ
ว้าวว้าวว้าวหนูน้อยเหมือนพ่อกับแม่เลย แถมตาก็ยังมีครึ่งหนึ่งแบบพ่ออีก <laughs> แต่ว่าส่วนพ่ออ้อมเนี่ยไม่เหมือนนะส่วนหนูน้อยก็เหมือนคุณแม่ พอมีเด็กๆแล้วชีวิตก็สุขสันต์ใหญ่เลย ว้าวดูผักพวกนี้สิน่าอร่อยจุงโหเจออันใหญ่แล้วล่ะ นั่นอะไร ฮะเด็กๆเฮ้ยมาจากไหนกันนะนิกนิก
อะไรมีอะไรฮะ
ฉันเอากระหล่ำมาแต่ว่าเจอเด็กอยู่ข้างใน ดูสินี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม โอ้ เจ้าตัวน้อยเนี่ยเหมือนนายเลยนะนิก
อ๋อนั่นสิเจ้าตัวนี้ก็เหมือนเธอ
เรากลายเป็นพ่อแม่คนแล้ว เราจะมาตัดแครอทกันเลย ตัดแบบนี้แล้วก็ใส่วงกลมเอาไว้ใส่หน้าไง สีเขียวต้องมาแล้วล่ะ <laughs> ตลกจัง เสร็จเรียบร้อยส่วนอันต่อไปก็จะเป็นไม้แท่ง เบบีจะต้องอุ่นแน่นอน คุณยายคะช่วยดูลูกให้หน่อยได้มะหนูต้องออกไปข้างนอก
อ๋อได้จะไปเลยไปโถหนูน้อยหนูน้อยน่ารักจริงๆเลย ยายน่ะจะช่วยหนูเองนะจ๊ะทีนี้ก็จะได้นอนอบอุ่นฝันดีนะจ๊ะ น่ารักจริงๆเลยหลานพวกเนี้ย
ไม่จริงนะครูเอลล่าเดเวลกลับมาแล้วเหรอเนี่ย ลายจุดของข้า ไงจะจุดลายจุดอยากจะมาอยู่กับป้าไหมล่ะจ๊ะ <laughs> กะว่าจะมาเอาตัวเดียวแต่ว่าเอาไปหมดเลยแล้วกัน เงียบซะเดี๋ยวฉันจะดูแลแกเอง อ๋อคุณแม่ดาเมเชียนโดนทิ้งไว้อยู่คนเดียวอ่ะ <gasps> หมาฉันหายไปไหนโชหมาน้อยแล้วลูกของแกล่ะโอ้ไม่มันไม่ได้หนีไปใช่ไหมเราต้องตามหามันซะแล้วสิโชเอ้ยเป็นห่วงเป็นบ้านเลยแบบนี้ต้องโทรแจ้งตำรวจแล้วล่ะสวัสดีค่ะคือมีคนขโมยน้องหมาของฉันไปอะ ไงคุณตำรวจมาติน ขอวัดตัวแป๊บนะกางเกงได้แล้ว แล้วก็เสื้อที่ถูกรีดจนเรียบได้แล้วล่ะที่อกมีกระเป๋าด้วยนะ แล้วก็ติดกระดุมหน่อย ยูนิฟอร์มตำรวจเนี่ยเท่ไม่เบาทำหมวกจากกระดาษโฟมแบบนี้ ติดข้างหน้าด้วยนะ ได้เวลาไปปฏิบัติหน้าที่แล้วคุณตำรวจ ตำรวจก็ต้องมีกุญแจมือแล้วก็ปืน
Wow.
มาตินตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำงาน
เฮ้ยวันนี้สงบดีนะ งั้นฉันขอดื่มกาแฟก่อนที่จะเริ่มงานก็แล้วกันนะฉันชอบวันที่สงบสุขแบบนี้จังเลยนะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีคดีเลยนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ และแล้วก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา คุณตำรวจ
ได้ครับ เดี๋ยวจะเริ่มปฏิบัติการตอนนี้เลย มีการลักพาตัวน้องหมาลายจุดไปนะงั้นเราเริ่มตามหากันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ ฉันจะไปเป่าประกาศให้เอง รถแดงสีเนี้ยไม่เหมาะกับคุณตำรวจเลยนะ ติด marking tape ไว้ที่ไฟ ล้อแล้วก็กระจก ฉีดสเปรย์หน่อยจ้า ขอบใจ สีดำแบบเนี้ยเท่สุดๆ แล้วก็ติดสติกเกอร์ของคุณตำรวจ ติดไฟ แล้วก็มีไซเลนอยู่ข้างหลัง partner ของสายตรวจมาตินกำลังวางแผนอยู่
ตำรวจแนนซี่ขึ้นรถเร็วเข้า เราไม่มีเวลาแล้วนะ ต้องตามหาหมาลายจุดให้ทันนะขึ้นมาเลย เราไปตรวจสถานที่เกิดเหตุกันดีกว่า
แล้วทั้งสองก็รีบขับรถไปเลย เจ้าฝาแหลมๆแบบนี้ แล้วก็สายยางยืดจะกลายเป็นโทรโข่งอย่างดีเลย ระบายให้เป็นสีดำ แล้วก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์
หยุดอยู่นิ่งๆ แล้วยกมือขึ้น
พรูเอล่าอยู่ระหว่างการหลบหนี เฮ้ยเจ้าหมาพวกนี้หนักจริงๆเลย เดินได้ช้ามาก ฮะ อยู่นั่นไงคะ ฉันเจอคนน่าสงสัยเดินถือกล่องด้วย ขอโทษละของหน่อยค่ะ
นี่คุณ
คนร้ายหนีไปแล้วค่ะ
ยอมแพ้ซะเถอะ ถ้าไม่งั้นคุณจะโดนจำคุกขั้นสูงสุดเลยนะ
โอ้ยมาถึงบ้านแล้วแท้ๆเชียวเฮ้ยทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันกลับมา ฮะ มีคนทิ้งลูกหมาเอาไว้เหรอ โจ หมาน้อยจ๋า อยากกินข้าวไหม อ้ายน่ารักจังเลย
นี่คุณเอาหมามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ มีคนเอาทิ้งไว้แบบเนี้ย
คุณโกหกชัดๆ คุณนั่นแหละลักพาตัวน้องหมาพวกนี้ไป
ฮะฉันเปล่านะคะ
นี่อย่าเพิ่งตัดสินอะไรพล่อยๆสิ ถ้าอย่างนั้นก็ไปสอบสวนที่สอนอเลยก็แล้วกัน
ทำโคมไฟจากหลอดแล้วก็ลวด ติดหลอดแล้วก็ลวดเข้าด้วยกัน แล้วก็ติดฝาขวด ทำให้โคมไฟมันดูใหญ่ขึ้นด้วยกระดาษโฟม ติดสวิตช์เปิดปิดซะหน่อย ใส่ไฟเข้าไป ได้แล้ว
บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
คือฉันไม่รู้เรื่องอะ
บอกมาเถอะนะ ไม่ได้ผลเลยอะ ยายเนี่ยเล่นละครอยู่แง
Yes.
ทำแฟ้มคดีเป็นรูปลายจุด อันนี้เป็น top secret เลยนะ แล้วก็จะมีเอกสารและก็หลักฐานมากมายอยู่ข้างใน มีทั้งรายละเอียดรูปภาพของผู้ต้องหาแคเรน
นี่คุณพวกเราเสียเวลามามากแล้วนะถ้าเกิดว่าทำผิดแล้วก็ยอมรับผิดมาซะดีๆเลย ดูซะ รูปพวกนี้เป็นรูปของน้องหมาที่โดนแกน่ะลักพาตัวไปนะพวกเราสอบปากคำพยานไว้หมดแล้วบอกมาซะดีๆ
ฮะไม่จริงนะหลักฐานพวกนี้แบบนี้ถ้าขึ้นศาลแล้วก็โดนให้จำคุกตลอดชีวิตแน่เลย ตัดหล่อสีเงิน แล้วก็ร้อยโซ่ ใส่กุญแจข้อมือและข้อเท้าแบบนี้นักโทษหนีไม่ได้แน่
เอาละได้เวลาเปลี่ยนเสื้อแล้วใส่นี่แทนซะ
ฉันไม่ผิดนะ
ไม่ต้องกังวลหรอกนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จัดการเอง และนี่ก็จะเป็นที่ซุกหัวนอนของเธอก่อนที่ศาลจะตัดสินนะ
ทำฐานจากแผ่นสไตโรโฟม แล้วก็ติดตะเกียบข้างๆ ใส่บันได ทำผ้าปูที่นอนจากผ้า แล้วก็ใส่นุ่นเข้าไป เฮ้ยห้องขังแบบนี้คงจะนอนฝันร้ายแง
ไอ้นี่ที่นอนเธอแล้วก็หมอนพร้อมเลยนะ
แบบนี้ก็แย่นะสิ นี่ทุกคนที่นอนของฉันอันไหนเหรอ
ถ้าอยากจะนอนแล้วก็นอนกับฉันได้นะ
ข้างล่างไง
Thank you.
ฉันไม่รู้ว่าเธอผิดไหม แต่ฉันจะหาความจริงให้เจอ
ขอบใจแต่ว่าฉันไม่ผิดหรอกนะ ระบายสีกรอบให้เป็นสีดำแล้วก็ใส่กระดาษแข็ง และนี่คือหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมี เราจะต้องเอามาติดไว้บนบอร์ดเพื่อที่เราจะเห็นภาพรวมได้ ติดพินพวกนี้มันจะได้อยู่ติดบนกระดานไง ระบายไม้คนกาแฟให้เป็นสีขาว แล้วก็ต่อกันให้เป็นขาบนกระดานนี้มีทั้งรูปภาพและก็หลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวกับคดีของแคเรน มาตินยังไม่ปักใจเชื่อว่าแคเรนเป็นคนทำ
ฉันจะหาหลักฐานว่ายายคนนั้นบริสุทธิ์ได้ยังไง ฉันคงต้องเอาแฟ้มเนี่ยเก็บไปดูที่บ้านแล้วล่ะ เจ้าโจรตัวจริงอยู่ไหนกันนะ คิดสิคิดเราพลาดอะไรไปนะ ไหนดูซิว่ามันมีอะไรบ้างฉันต้องไปตรวจจุดเกิดเหตุซะหน่อยเผื่อจะเจอกุญแจไขปริศนาเพิ่ม โอ้ที่นี่โอ้ใช่ช็อปนี้ไงสวัสดีครับได้โทรเรียกช่างมาติดกล้องวงจรปิดหรือเปล่าครับคือผมกำลังรออยู่หน้าบ้านนะฮะ เอาล่ะติดนิดเดียวน่าจะได้แล้วล่ะ เฮ้ยงานเสร็จแล้ว
ตัดหลอดออกแบบนี้ แล้วก็ใส่ลูกปัด จากนั้นก็ใส่ชิ้นส่วนแบบนี้เลย ใส่แผ่นโฟมเพื่อกันน้ำซะหน่อย แล้วก็ทาสีเทาเข้าไป จากนั้นก็ทาสีดำที่เลนส์ ถ้ามีกล้องก็สามารถจับภาพได้หมดเลย
สวัสดีค่ะคุณตำรวจให้ช่วยอะไรคะคุณมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าครับ
ใช่พอดีเลยค่ะเราเพิ่งติดตั้งเมื่อไม่นานมานี้เอง
ขอบคุณครับคุณได้ช่วยการสืบสวนได้มากเลย เอาล่ะวันเกิดเหตุในวันนั้น นี่มันทำไมฉันถึงคิดไม่ถึงกันนะครูเอล่าใส่ร้ายผู้หญิงคนนั้นนี่นะ คุณคู่หูคุณคู่หูผมได้หลักฐานแล้ว
<gasps> ไม่จริงนะ
แล้วเราจะทำยังไง
งั้นก็ต้องแก้ไขสิ่งที่เราทำไปนะสิ เสียงดังอะไรกันเนี่ย เจ็บหูเหมือนกันเหรอ นี่จะซ้อมยิงปืนก็ต้องใส่ที่กันหูซะหน่อยนะ ใส่เฮดโฟนเข้าไป แล้วก็ใส่สายคาดแป๊บเดียวเราก็จะได้ที่กันเสียงแล้วล่ะ
เธอพูดว่าอะไรนะฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
แล้วก็ต้องหาอะไรเพื่อกันดวงตาซะด้วยสิงั้นก็ตัดแว่นให้เธอจากแผ่นพลาสติกใส พอดีเป๊ะเลย ติดขาซะหน่อย แล้วก็กรอบ
อือหือ
เห็นชัดดีมะชัดแจ๋วเลยจ้ะ
ฉันได้ยิงปืนได้แม่นมาก มาลองดูไหมล่ะ
ตำรวจทั้งสองคนวางแผนจะจับกุมครูเอล่า
งั้นมาดูกันว่าใครยิงปืนได้แม่นกว่ากันเอาละตาเธอแล้ว <laughs> ยิงได้แค่นี้เองเหรอ
แนนซี่นะไม่เพียงแต่ยิงแม่นแต่ว่าเธอสามารถยิงได้เร็วมากแถมไม่พลาดเลยสักนัดเดียว ฝึกหนักแบบนี้จับตัวคนร้ายตัวจริงได้แน่นอน
ฮ่าใครกันวางแผนจะจับฉันนะ แบบนี้ต้องซ่อนตัวซะหน่อย เฮ้ยคุเอล่าเสาไฟฟ้านี่มันบางกว่าไม้จิ้มฟันซะอีกนะ รู้หรือเปล่าว่าเราเน่ะรู้โฉมหน้าของเธอแล้วนะครูเอล่า
และแล้วตำรวจก็จับคนร้ายตัวจริงได้ คูเอล่าโดนศาลตัดสินให้จำคุกเป็นเวลานานเลย
คนบริสุทธิ์ต้องมาทรมานเพราะเธอเลยหวังว่าจะได้รับคำสารภาพเร็วๆนี้นะ
เฮเรนเธอเป็นอิสระแล้วล่ะฉันเป็นอิสระได้ออกจากคุกแล้ว ขอบคุณนะ <laughs> อ๋อข่าวดีคูเอล่ามีเพื่อนใหม่แล้ววายร้ายอยู่รวมกันแบบนี้คงจะไม่ดีละมั้งและแล้วความยุติธรรมก็บังเกิด เป็นตำรวจที่ดีนั้นร่างกายจะต้องฟิตหน่อย หลบหลีกสิ่งกีดขวางวิ่งในป่าลึก ยกน้ำหนัก ต่อยมวย เฮ้ย ออกกำลังกายนี่ดีจริงๆทีนี้ก็อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวดีกว่า โซอี้เป็นตำรวจภูธรภาค 5สำหรับลาลาทาวเอ๊ะแล้วยูนิฟอร์มอยู่ไหนกันนะงั้นก็ต้องใส่กางเกงสีดำนะสิ แล้วฉันจะขอเย็บเสื้อเองก็แล้วกันนะ ตัดผ้ามาแบบนี้แล้วก็ให้โซอี้เลย อ๋อเธอเย็บผ้าได้สวยจังเลยอะ
Wow.
บูทสูงๆแบบนี้จะทำให้เธอคล่องตัวแล้วก็จับคนร้ายได้ง่ายๆ
Yes.
ทำเข็มขัดรัดตัวด้วยผ้าหนังปลอม ตรงขาเราจะใส่เป็นที่ใส่กระสุนแล้วเราก็จะติดป้ายว่าตำรวจ แล้วก็อย่าลืมกุญแจมือด้วยนะ ทำหมวกจากผ้าหนังหนา ติดสายลงไปแล้วก็จะใส่ตาตำรวจ แล้วเราก็จะต้องมีแว่นตาสีดำที่จะมองคนร้ายได้ง่ายๆคุณตำรวจโซอี้พร้อมที่จะไปปฏิบัติหน้าที่แล้วฉันจะไปปราบผู้ร้ายที่มาก่อกวนในเมือง โซอี้เดินไปทำงานแล้วก็ไปถึงที่สถานีตำรวจจนเธอได้เจอกับคู่หูคนใหม่นายเป็นคนที่โดนส่งมาใช่ไหมใช่ฉันเพิ่งมาถึงวันนี้ งั้นเราก็ไปในออฟฟิศด้วยกันเลยมะได้สิ นายแนะนำตัวตัวเองหน่อยสิสวัสดีค่ะจ่าโซอี้จ่าคลอดครับท่านชุดยูนิฟอร์มของคุณทั้งสองคนเนี่ยถูกต้องเลยยังไงก็ห้ามใช้ความรุนแรงนะเข้าใจไหมอันนี้คือตาตำรวจของเรา
Thank you.
ตัดสร้อยแบบนี้แล้วก็ติดตาตำรวจเข้าไป มาทำกระเป๋าใส่ตาตำรวจกันติดตาตำรวจเข้าไป เอาให้คุณตำรวจเลย
พวกเราเชื่อมั่นในตำรวจของเราว่าจะมีความสามารถพอที่จะปกป้องเมืองนี้
ค่ะท่าน
ภูมิใจกับตาตำรวจเข้าไว้นะผมเชื่อในตัวพวกคุณนะ วันนี้เราจะมาประชุมกันเรื่องอาชญากรที่สูงขึ้นและหน้าที่ของเราก็คือจัดการพวกนี้ให้ได้
Yeah, all right.
และตำรวจทั้งสองคนก็ถูกส่งออกไปเพื่อพิทักษ์เมืองนี้ เมืองนี้มันดูเงียบๆนะเนี่ยนี่ทุกคนซ่อนตัวอยู่เรื่องไงนะแต่แล้ว หยุดนะห้ามหนีไปไหนเชียวฮาร์ลีควีนเธอเพิ่งปล้นธนาคารไปเหรอ
ยกมือขึ้นนี่คือตำรวจ
เออสวยแล้วโธ่เงินที่ปล้นมาโธ่เอ้ยจะโดนจับได้ยังไงเนี่ย โซอี้เองเธอก็ต้องเคลื่อนไหวได้รวดเร็วไปอัปเกรดมอเตอร์ไซค์ดีกว่าสวัสดีค่ะฉันอยากมาอัปเกรดซะหน่อย
อย่างเนี่ยจะต้องทำให้มันแน่นหน่อย <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยเอง ติดเทปที่ล้อแล้วก็ที่นั่ง พ่นสีสเปรย์แล้วก็ทาสีเงินลงไป ใส่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหน้าแล้วเราก็จะติดคำว่าตำรวจลงไป ตรงนี้จะเป็นที่กันลม แล้วก็ไฟหวอ
เหมือนใหม่จริงๆเลย
โอ้โหสวยจริงๆเลย ฉันเคยเห็นนายที่ไหนกันนะ
<laughs> เธอจำฉันไม่ได้เหรอ
อ๋อใช่ใช่จำไม่ได้เลยงั้นขอฉันไปลองมอเตอร์ไซค์นี่ก่อนนะ โซอี้กลับมาที่สอนอเอาตาตำรวจใส่เข้าไปแล้วก็เติมแก๊สไปช่วยเมืองกันดีกว่า เราจะ paint หมวกกันน็อกเก่าๆแล้วก็เคลือบด้วยสีอะคริลิก paint จากนั้นก็ติดคำว่าตำรวจแล้วก็ติดแว่นตาแล้วก็ติดสายคาดลงไปแล้วใส่ห่วงเลย โซอี้กำลังจะเข้าไปในเมืองเพื่อไปทำงาน อ๋อฉันลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย
อันนี้ฉันใส่ให้เธอแล้ว อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ ระวังตัวด้วยล่ะ
ขอบใจ สาวๆทั้งสองน่ะกำลังเมาส์อยู่ในขณะที่ขับรถเร็วมากอ๋อโซอี้เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่คุณในรถทองเนี่ยหยุดรถเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรเหรอคะ
คุณน่ะขับเกิน limit แล้วนะคะทีนี้จะต้องโดนค่าปรับนะรู้ไหม
โธ่บ้าจริง
วันหลังก็ระวังด้วยล่ะขับขี่แบบประมาทแบบนี้จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนเอานะ
เราจะมาทำวิทยุสื่อสารจากชิ้นพลาสติกนี้ระบายสีแล้วก็ติดเสาอากาศ เราจะทำรูไมโครโฟนจากแผ่นโฟมแบบนี้แล้วก็ติดจอติดไมโครโฟนเลยเจ๋ง
ฮัลโหลฮัลโหล test test
รู้สึกว่าน้องหมาจะหายตัวไปแล้วหอจะต้องเป็นครูเดเวลแน่ๆเลยในขณะที่เธอกำลังรอขนมอยู่นั้นครูเอล่าก็เข้ามาข้างหลัง เธอกำลังลักพาตัวน้องหมาไปอ่ะ ขอบคุณนะคะฮะน้องหมาจะหายไปแล้ว
มีคนขโมยหมามีคนขโมยหมาโปรดทราบ
และสองคนนี้ก็กำลังมาเดินเล่นในสวนกันอยู่ ครูเอล่าก็ลักพาตัวหมาไปอีกแล้ว ฮะหมาของฉันน่ะ
นี่คุณเคยเห็นผู้หญิงใส่เสื้อโค้ทที่มีลายจุดบ้างมะฉันว่าน่าจะไปทางนั้นนะ
และแล้วครูเอล่าก็โดนตำรวจจับเข้าซะแล้วล่ะคุณตำรวจสามารถช่วยน้องหมาได้แล้ว
ก่อคดีแบบนี้ไม่โอเลยนะ
ตัดกระดาษแข็งออกมาเป็น2ชิ้นผู้ต้องหาแต่ละคนก็จะมีแฟ้มโฟลเดอร์เป็นของตัวเองและอันนี้ก็จะเป็น Top Secret ห้ามเปิดเผยเราจะติดกันแบบนี้ให้เป็นโฟลเดอร์เลยจากนั้นก็เจาะรูที่โฟลเดอร์แล้วก็ใส่สปริงเข้าไปใส่ใบประกาศจับของแฮร์รี่ควีนลงไป โอ้โหมีเคสเยอะจังเลยนะเนี่ยนายอำเภอหมู่นี้ค่อนข้างจะเงียบเลยเพราะว่าเขาน่ะกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง
จ่าโซอี้มารายงานตัวแล้วค่ะผมอยากจะให้คุณปลอมตัวไปเข้าคุกซะหน่อย
อ๋อหมายถึงว่าไปสืบราชการลับเหรอคะ
ใช่และอันนี้ก็จะเป็นแฟ้มลับพิเศษสำหรับฮาร์เลย์ควีนได้ค่ะท่านโชคดีนะ
Thank you.
โซอี้น่ะจะต้องทำตัวให้เหมือนนักโทษหญิงแล้วก็ติดคุกไปเป็นเวลาหลายเดือนเราจะต้องทำชุดนักโทษก่อนเราได้ผ้าสีส้มแล้วเราก็จะตัดเป็นส่วนประกอบของจัมสูทวาดโครงร่างจากกระดาษแข็ง ตัดได้แล้วก็เย็บเข้าด้วยกันจากนั้นก็จะใส่ซิปไว้ตรงกลาง รองเท้าล่ะเฮีย โอ้โหนักสืบโซอี้ของเราแปลงโฉมแล้วเหรอเนี่ยใช่ฉันทำได้ติดกระเป๋าฉันหน่อยและตอนนี้เธอก็พร้อมแล้ว
Yes.
ตอนนี้โซอี้ก็ไปอยู่ในคุกเรียบร้อย ฉันจะออกไปยังไงกันล่ะเนี่ยเน่เงียบๆหน่อยจะนอนอ่ะฉันคงต้องรอสินะ โอ้ครูเอล่าวันนี้มาถ่ายแบบเหรอ ถ่ายบ้าที่ไหนกันฉันมาติดคุกต่างหากล่ะ วันนี้มีนางแบบเยอะเลยนะมาเลฟิเซนต์แล้วก็ฮาร์ลีควีนและโซอี้ที่ปลอมตัวอยู่ในชื่อของเอลลี่ตอนเนี้ย ทำสายโซ่จากโซ่เล็กๆแบบนี้แล้วก็ห่วง โอ้โหแบบนี้คงหนีจากคุกไม่ได้แน่เลย เพื่อจะทำให้เหมือนจริงเราจะต้องติดไว้ที่ข้อเท้าด้วยอ๋อฉันรู้แล้วเอลลี่น่ะติดคุกในข้อหายักยอกทรัพย์
เอาละเธอเข้าไปข้างในได้แล้วฉันจะถอดโซ่นี่ออกแคปซูลเอวัน
นำตลับอายแชโดว์มาแบบนี้แล้วเราก็จะทาสีเหลืองลงไปในฝาของพลาสติกอันนี้จะเป็นถาดอาหารของเรา เราจะทำช้อนส้อมจากหลอด อาหารในคุกเนี่ยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มีขนมปังของหวานแล้วก็ผักแล้วก็น้ำส้ม จอมวายร้ายทั้งหมดมารวมตัวกันในคุกแล้วเฮ้ยฉันเกือบจะรวยแล้วเชียว แล้วอาหารบ้านี่ก็เฮงซวยชะมัดเลยและบรอกโคลีฉันไม่ชอบฮาร์ลี่อยากจะโชว์เหนือให้คนอื่นรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอก็เลยแกล้งเด็กใหม่ซะเลยฮะหลังจากที่เด็กใหม่โดนแกล้งเข้าให้แล้วเธอก็เก็บเศษอาหารของเธอกลับเข้าไปในถาด แล้วเอลลี่ก็เลยปัดถาดของฮาร์ลี่ทิ้งโทษทีนะคือฉันน่ะซุ่มซ่ามจังเลยฮาร์ลี่เนี่ยไม่ได้เหนือกว่าคนอื่นเลยด้วยซ้ำไป นำเศษโลหะแบบนี้มาติดเพชร และสายอันนี้จะเป็นเครื่องดักฟังโอ้เจ๋ง ติดเสาอากาศเลยแล้วก็ซ่อนเข้าไปในจัมสูท อ๋อเจ๋งจังเอลลี่น่ะจะต้องขโมยข้อมูลมาจากฮาร์ลี่ เธอกำลังเมาส์มอยอยู่ไม่รู้ตัวแบบนี้โอกาสฉันแน่เลย yes สำเร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะได้รู้สักทีว่าเธอซ่อนเงินไว้ตรงไหน เอลลี่กลับเข้าไปในคุกของตัวเองตอนที่คนไม่อยู่เธอก็ใช้วิทยุสื่อสารรายงานความคืบหน้ารายงาน โอ้ยายข้างบนนี่เป็นบ้าอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้เราจะปฏิบัติการได้
พรุ่งนี้จะต้องยุ่งแน่ๆเลย ตัดแผนที่ออกแล้วก็ม้วน แล้วก็ทำหลอดแบบนี้ หยอดกาวร้อนลงไปเลยใส่แผนที่เข้าไปแล้วก็ปิดฝาไม่มีใครสามารถเจอความลับได้แล้ว และตำรวจที่กำลังสืบสวนคดีอยู่นั้นพวกเขาก็เจอแผนที่ที่ฮาร์ลีควีนซ่อนเงินอยู่ เฮ้ยรู้หรือเปล่าฉันเกือบจะรวยแล้วเชียวนะฉันน่ะซ่อนเงินไว้ในนี้ดูสิฉันเก็บไว้ในนี้นี่เธอไม่กลัวหรือไงว่าคนอื่นเขาจะมาเห็นเข้า
ว้าวเราได้ข้อมูลแล้ว
ในขณะที่นักโทษคนอื่นๆกำลังกินข้าวอยู่นั้นผู้คุมนักโทษก็ช่วยโซอี้มาเอาแผนที่ลับไปแผนที่เหรอเอ้ยเงินมาอยู่ตรงไหนกันนะ
Hmm.
มันจะต้องอยู่แถวนี้สินะ เจอแล้ว ไปละ ฉันจะไปตามหาขุมสมบัติ โซอี้ค่อยๆมุดเข้าไปในท่อ และแล้วเธอก็เจอเข้ากับขุมสมบัติ ฉันจะเอาไปแล้วนะ โซอี้มาพบกับตำรวจที่เหลือที่ข้างนอกของท่อนี้
เก่งมากเลยโซอี้
เอ้าไม่อยากรู้ว่าคู่หูคนใหม่ของเธอกลายเป็นแฟนเธอแล้ว
เก่งมากๆเลยนะโซอี้
พวกเธอสองคนจะได้รับเหรียญกล้าหาญในการปฏิบัติงานนี้ มันอาจจะมากไป
ไม่แล้วเธอสมควรได้รับแล้ว อันนี้ผมขอประกาศว่าจ่าทั้งสองเป็นผู้ที่ทำความดี
ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะทำภารกิจต่อไปนะ